สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะมา ทำการ เพาะเม็ดกระถินค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าวิธีเพาะของหนูหนูจะเพาะแบบไหน มาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เม็ดกระถินค่ะ หนูจะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้สักประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เพราะเนี่ยค่ะหนูจะแช่น้ำเปล่าแบบนี้ก่อนค่ะ แช่ไว้สัก3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้ค่ะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆจากที่เราแช่ครบ3 ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็ มาเอาทิชชู่ค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเม็ดกระถิน ใส่ไปห่อใน กระดาษทิชชู่ค่ะ เราให้ กระดาษทิชชู่เขา เปียกๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้เสร็จเราก็ มาห่อเลยค่ะห่อ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ไว้ใน ขวดโหลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ฝาหมุนปิดไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ค่อย เปิดดูค่ะว่าเขาออกรากหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมาดู ขั้นตอนต่อไปค่ะเพื่อนๆ จากที่ว่า อันนั้นคือหนูสาธิตให้เพื่อนๆดูนะคะอันนี้คือหนู ทำการเพาะไว้แล้วค่ะนี่ค่ะเพื่อน ตอนนี้เขาก็ออกรากแล้วค่ะเม็ดกระถินของเราค่ะ เนี่ยค่ะ ออกรากยาวเลยค่ะดูค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาทำการปลูกกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน หนูก็ไม่รู้จะปลูกไงเนาะเนี่ย เพราะรากเขายาวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ ทำอย่างนี้ เนี่ยค่ะ หนูก็จะทำการปลูกแบบนี้แหละให้เพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมา ดูการเจริญเติบโตของเขาไปเรื่อยๆค่ะ โอ้รากยาวมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ หนูก็ไม่กดแรงมากค่ะ มาค่ะเพื่อน
U-515 wurde von einem von Gallerys Bombern gesehen. Das U-Boot muss schnell entkommen, bevor die Schiffe des Jagdverbands angreifen.
ดีใจ มากๆเลยค่ะเพาะเม็ดกระถินสำเร็จครั้งแรกค่ะ
Die Lage des deutschen U-Boots U-515
อันนี้หนูลืมดูค่ะ ปล่อยให้รากเขายาว
Diese Region ist für Flugzeuge
เดี๋ยวหนูก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆดู
nicht erreichbar.
เป็นอาทิตย์ค่ะ จนกว่าเขาจะโตค่ะ
Flugzeugträger.
แต่ว่าอันนี้คือจะไม่
Der Kapitän des Jagdverbands lässt U-Boote auch mitten in der Nacht Angriffe fliegen.
หนูจะปลูก ให้เพื่อนๆ ดู คลิปนี้ ก่อนค่ะ แล้วคลิปต่อๆไปก็ให้ดูความเจริญเติบโตของเขาค่ะ
Kapitän Daniel Gallery bekommt von der Entdeckung von U-515 jedoch nichts mit.
ของ เม็ด กระถินค่ะ
Die Avenger-Flieger kehren zur USS Guadalcanal zurück. Bei der Nachbesprechung des Einsatzes sagt ein Pilot plötzlich: Kapitän, ich hätte Sie fast erwischt. Gallery weiß nicht, wovon er spricht. Der Pilot daraufhin:
ครั้งแรกเลยนะคะ ดีใจ มากๆเลย
Das U-Boot.
เพราะว่าในยุโรปหนูก็เห็นประเทศอื่นเขาก็ปลูกเหมือนกันค่ะ
Gallery entschließt sich dazu, das U-Boot zu verfolgen.
ปลูก ต้นกระถิน
Er befiehlt seinen Männern, eine Stunde zu warten, sodass sich U-515 in falscher Sicherheit wiegt.
นี่เพาะสำเร็จค่ะ แต่ว่า
Dann sollen die Piloten erneut auf die Jagd gehen.
เดี๋ยวจะ รอดูการ เจริญเติบโตของเขาค่ะ
If there's one lesson Eine der wichtigsten Lektionen,
ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะ
Zweiten Weltkrieg gelernt haben, war, dass man U-Boote immer beschäftigen muss.
Keep them busy. Keep them away.
Und Flugzeuge können das am besten. Um 23:15 Uhr starten zwei Avenger-Torpedobomber. Nach einer Stunde entdeckt einer das U-Boot an der Wasseroberfläche. Er wirft zwei Wasserbomben ab.
เดี๋ยวหนูต้องไปเพิ่มดินก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ
Er ist sich der Gefahr nicht bewusst.
นี่ค่ะเพื่อนๆ
Und das ist fatal.
เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
Gallerys Nachtflugexperiment ist mit 42 Tonnen innerhalb von wenigen Stunden schon ein voller Erfolg.
เดี๋ยวหนูก็จะ อัปเดตให้เพื่อนๆดู ความเจริญเติบโตของเขาเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ไปค่ะ
Jetzt will er unbedingt mehr.
ส่วนคลิปนี้เดี๋ยวหนูก็เพาะให้เพื่อนดูแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยว
9. April 1944, Großbritannien.
ที่เหลือหนูก็จะเพาะให้หมดค่ะ
Die Batterien von HMS
ได้เป็น10 กว่าต้นแล้วค่ะ
wieder leer.
ค่ะ คลิปนี้ หนูก็มาให้เพื่อนๆดูว่าหนู
Aufzutauchen.
เพาะครั้งแรก เม็ดกระถินครั้งแรกก็สำเร็จค่ะ
Völlig machtlos.
ในเยอรมัน ดีใจมากค่ะ ที่เพาะครั้งแรก
Tauchen und sich vor
สำเร็จค่ะ ลองเพาะ
Evade Any danger?
ก็
Seit mehreren Stunden gab es keinen Feindkontakt.
อยาก ทำอะไรก็ทดลองลองทำเลยค่ะ
Henke lässt einen Wachrufsprecher gehen.
ทุกอย่างมันจะอาจประสบ ความสำเร็จค่ะ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะ
Der Stationierte
ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์
Wachleute und schickt ihnen die Möglichkeit.
กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
Ist den Wachen ab 45 Minuten in der
คลิปนี้ ขอบคุณ ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย